ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องที่ครูจะพูดในวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหินแปรนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ ชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหินตะกอนไป ในชั่วโมงนี้เดี๋ยวเราจะมาศึกษานะคะ ว่าหินแปรเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ แล้วแต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะค่ะ ครูก็มีนะคะในส่วนของวีดิทัศน์ให้เด็กๆดูนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดหินแปรนะคะ หลังจากที่เด็กๆดูเสร็จแล้วเนี่ย จะมีในส่วนของการบ้านจบหน่วยนะคะ เก็บคะแนนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะคะก็ไปศึกษานะคะ วีดิทัศน์พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ จะมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องหินตะกอนที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อคราวที่แล้ว โดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงการแข็งตัวของตะกอนกันค่ะ เพื่อนๆลองดูตัวอย่างของหินตะกอนต่อไปนี้นะคะ เริ่มจากหินทราย หินกรวดมน หินปูน และหินดินดาน เมื่อดูแล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าลักษณะของหินเหล่านี้เป็นอย่างไร อ่าใช่แล้วค่ะ ลักษณะของหินจะเป็นเม็ดตะกอนขนาดต่างๆกัน และมีเนื้อหินทั้งแบบหยาบและละเอียด เอ๊ะ ยังจำกันได้หรือเปล่านะว่าหินตะกอนเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้ายังจำไม่ได้ไปให้พี่ยูเรนัสทบทวนกันดีกว่าค่ะ
น้องๆครับ หินตะกอนนั้นเกิดจากการทับถมของตะกอนต่างๆนั่นเอง
เพื่อนๆยังไม่ลืมกันใช่ไหมคะว่าเมื่อบทที่แล้วเราได้ทำกิจกรรมเรื่องการสะสมของตะกอนเพื่อดูลักษณะการสะสมและทับถมของตะกอนขนาดต่างๆซึ่งขวดพลาสติกที่ข้างในมีตะกอนและน้ำที่ใช้ในกิจกรรมดังกล่าวได้มีการตั้งทิ้งไว้เพื่อให้น้ำในขวดพลาสติกระเหยออกไป วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันเลยค่ะ จากภาพเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำในขวดได้หายไปเนื่องจากความร้อนและแรงลมทำให้เกิดการระเหยไปในอากาศ และเมื่อดูที่ลักษณะของตะกอนในขวดจะพบว่าตะกอนมีการจับตัวแน่นเป็นก้อนเนื่องจากน้ำได้ระเหยออกไปโดยมีสารที่แทรกอยู่ตามช่องว่างทำหน้าที่เป็นตัวประสานให้ตะกอนต่างๆยึดเกาะกันแน่น เอาละค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้น เราไปทำการทดลองเรื่องหินตะกอนจำลองกันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้ประกอบด้วย ตะกอนต่างๆประมาณ สามในสี่ของขวดใส่ตะกอน ผงซีเมนต์สำหรับก่อสร้างประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำประมาณ สอง แก้ว และหน้ากากผ้าสำหรับปิดจมูกและปาก เมื่อเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว ก็ลงมือทำการทดลองตามขั้นตอนต่อไปนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากเอาผงซีเมนต์ น้ำ และตะกอนต่างๆมาผสมเข้าด้วยกัน จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วสังเกตตะกอนที่เกิดขึ้น และผลการทดลองที่ได้พบว่า หินตะกอนจำลองมีลักษณะคล้ายคลึงกับหินตะกอนจริง คือเนื้อหินมีการประสานกันแน่นและแข็ง เมื่อนำผลการทดลองมาเปรียบเทียบกับการเกิดหินตะกอนในธรรมชาติจะพบว่า การสะสมตัวของเศษหิน กรวด ทราย และดินละเอียดที่ทับถมกันจะทำให้เกิดตะกอนเป็นชั้นๆ เรียงตามขนาดของตะกอน ตะกอนที่มีขนาดเล็กและละเอียดจะแทรกอยู่ตามช่องว่างระหว่างตะกอนหยาบ ในฤดูแล้ง เมื่อน้ำระเหยแห้งไป ตะกอนจะจับตัวกันแน่นขึ้น เมื่อถึงฤดูฝน น้ำจะพัดพาตะกอนมาสะสมเพิ่มขึ้นอีก เกิดเป็นชั้นตะกอนหนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แร่ธาตุต่างๆที่ละลาย หรือแขวนลอยอยู่ในน้ำ จะเป็นตัวเชื่อมประสานให้ตะกอนจับตัวกันแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดตะกอนเหล่านั้นก็จะแข็งตัวกลายเป็นหินตะกอนค่ะ การทับถมของตะกอน นอกจากจะเกิดจากแรงกดที่มาจากน้ำหนักของตะกอนแล้ว ยังเกิดจากวัตถุประสาน ซึ่งอยู่ในน้ำ ที่คอยทำหน้าที่เชื่อมประสานให้ตะกอนจับกันแน่นและแข็งแรง โดยวัตถุประสานในหินตะกอนแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกัน เช่น หินทราย หินกรวดมน มีซิลิก้าเป็นวัตถุประสาน หินปูน มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นวัตถุประสาน หินดินดาน มีดินโคลนเป็นวัตถุประสาน และศิลาแลง มีเหล็กออกไซด์เป็นวัตถุประสานค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ในบางครั้งเราสามารถพบซากของสิ่งมีชีวิตที่ถูกพัดพาโดยกระแสน้ำ แล้วเกิดการทับถมอยู่ในแอ่งสะสมตะกอนได้ด้วย โดยเนื้อเยื่อของซากพืชและซากสัตว์เหล่านี้จะถูกย่อยสลายจนเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นโครงร่างแข็ง เช่น ลำต้น เปลือก กระดูก และฟัน โดยมีแร่ธาตุต่างๆที่ละลายปนอยู่ในน้ำ แทรกตัวไปตามรูพรุน แทนที่เนื้อเยื่อที่ถูกย่อยสลายไปอย่างช้าๆ ทำให้โครงสร้างสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นยังคงรูปไว้ได้ เราเรียกโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตที่ยังคงรูปไว้ได้นี้ว่า ซากดึกดำบรรพ์ ตัวอย่างของซากดึกดำบรรพ์ที่พบในปัจจุบันได้แก่ ซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ และแล้วก็ถึงเวลาของแบบทดสอบแสนสนุกที่เพื่อนๆรอคอยแล้วนะคะ แบบทดสอบนี้นำมาจากใบงานเรื่อง การแข็งตัวของตะกอนค่ะ ให้เพื่อนๆนำตัวอักษรทางขวามาเติมลงในช่องว่างในแต่ละข้อให้สัมพันธ์กันค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะ สำหรับเนื้อหาเรื่องหินตะกอนตอนที่สองก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีตอนที่สามให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันอีก ซึ่งจะสนุกสนานแค่ไหนต้องติดตามกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สาม สวัสดีค่ะ
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆดูวิดีทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะมาสรุปนะคะเกี่ยวกับการเกิดหินแปรให้เด็กๆฟังนะว่าหินแปรเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะแล้วหลังจากที่เด็กๆเรียนเสร็จแล้วนะมีการบ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะคะทีนี้เราต้องมาพูดถึงหินแปรก่อนนะคะหินแปรเนี่ยก็เป็นหินอันสุดท้ายแล้วนะคะที่เกิดในวัฏจักรของหินหินนะคะเกิดขึ้นครั้งแรกคือหินอัคนีก่อนแล้วหินคนีอัคนีนะคะก็เกิดการแตกนะคะแล้วก็เกิดการพัดพาทับถมกันกลายมาเป็นหินชั้นนะคะหรือหินตะกอนส่วนหินแปรนะคะหินแปรคืออะไรหินแปรก็คือหินที่มันแปรสภาพมาจากเดิมนะคะมันจะแปรสภาพมาจากหินตะกอนก็ได้จะแปรสภาพมาจากหินอัคนีก็ได้แต่ทีนี้การที่มันแปรสภาพเนี่ยมันก็คือเกิดจากความร้อนนะคะหรือความกดดันภายในโลกของเรานั่นเองนะคะก็เลยทำให้นะคะหินมันแปรสภาพไปจากเดิมอย่างหินไนท์หินไนท์เนี่ยนะคะมันเกิดจากการแปรสภาพจากหินแกรนิตนั่นเองนะคะหินแกรนิตเมื่อโดนความร้อนนะคะแล้วก็แรงกดดันภายในอากาศก็เลยกลายมาเป็นหินไนท์นั่นเองนะคะลูก เช่นเดียวกับหินฟอร์ไซต์นะคะหินฟอร์ไซต์เนี่ยคือเขาจะแปรสภาพมาจากหินทรายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยหินทรายมาจากฟอร์ไซต์นะและที่สำคัญหินชนวนหินชนวนมาจากหินดินดานซึ่งหินดินดานก็คืออยู่ในกลุ่มของหินตะกอนนั่นเองนะคะหรือแม้กระทั่งหินอ่อนที่ถูกนำมาใช้ปูบ้านนะคะราคาแพงมากเลยหินอ่อนก็แปรสภาพมาจากหินปูนนะคะหินปูนเนี่ยอยู่ในกลุ่มของหินตะกอนหรือว่าหินชั้นนะคะเพราะฉะนั้นจากที่ครูพูดไปนะคะเราจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าหินแปรก็คือหินที่มันแปรสภาพนะคะมาจากหินอัคนีหรือหินตะกอนก็ได้ แต่มันต้องมีเค้าโครงของเดิมนะคะ หรือมีโครงสร้างเดิมหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ทีนี้การที่มันแปรสภาพเนี่ย มันก็แปรสภาพมาจากความร้อนนะคะ ความกดดันพวกต่างๆ พวกเนี้ยก็เลยทำให้เกิดการแปรสภาพขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ในกลุ่มนะคะ ที่เราเรียกว่าหินแปรนั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหินแปรคือพูดง่ายๆแปรสภาพจากเดิมนะคะ จากความร้อนแล้วก็ความกดดันภายในโลกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้นะคะเราก็จะมาดูชนิดของหินนะคะ ที่เป็นหินแปรบ้างนะคะ หินแปรเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ก็คือลักษณะที่มีริ้วริ้วริ้วขนานคือมีเส้นๆน่ะนะคะ กับไม่มีริ้วนะคะ หินตัวแรกหินชีตบ้างนะคะ หินชีตเนี่ยอันนี้แปรสภาพมาจากหินแกรนิตแล้วก็หินดินดานนะคะ มันจะมีลักษณะเลยถ้าดูจากรูป มันจะมีริ้วขนานก็คือไอ้ขีดขีดนะคะ เนื้อหยาบแล้วก็มีความที่มันไม่เรียบนะคะ ทีนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในเมื่อมันเฮ้ยแปรสภาพมาจากหินแกรนิต หินแกรนิตมันแข็งถูกปะ เพราะฉะนั้นนะคะ หินชีตก็จะมีความแข็งด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยนำไปใช้นะคะ ในวัสดุก่อสร้างต่างๆนะคะ ทำทางทำถนนก็ใช้ในส่วนของหินชีตได้นะลูกนะคะ เราก็พบมากเลย ที่จังหวัดตากนะคะ บริเวณเขื่อนภูมิพลอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของหินชีตเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจำนะ หินชีตก็แปรมาจากหินแกรนิตนะคะ แล้วก็หินดินดาน พอมันแปรมาจากหินแกรนิตและหินดินดานนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีความแข็งนะคะ พอมันมีความแข็งก็เลยใช้ในกระบวนการการก่อสร้างนั่นเองนะคะ อันนี้เด็กๆก็น่าจะรู้นะคะ ใครอยากจะจดเลคเชอร์นะคะ เกี่ยวกับนะคะ ในส่วนของข้อมูลของหินชีตก็ได้นะ ถ้าเราสังเกตดูจากรูปนะคะ เราก็จะเห็นเลยเออมันมีริ้ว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 ขนาดจริงๆนะสำหรับประเภทของหินชีตนะคะ ทีนี้หินแปรมันไม่ได้มีแค่หินชีตนะลูก เราไปดูตัวอื่นค่ะ หินตัวนี้นะคะ ถ้าเราดูจากรูป อุ้ยมันกระเทาะออกมาเป็นแผ่นๆแน่นอนนะคะ เราเรียกว่าหินชนวน หินชนวนเด็กๆอาจจะนึกถึงกระดานชนวนอะในสมัยโบราณอะที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคนดูดวงโหราศาสตร์เหรอนะคะ เอาไว้ใช้ในการเขียนนะคะ นั่นแหละหินชนวนนะคะ หรือกระดานชนวนเนี่ย มันจะแปรสภาพมาจากหินดินดาน หินดินดานเป็นหินตะกอนใช่ไหม หินดินดานก็แบบมาจากการทับถมกันของพวกดินนะคะ โคลนตมนะคะ อันนี้แหละนะคะ หินชนวนก็มาจากหินดินดาน เพราะฉะนั้นเลยลักษณะที่พิเศษของมันมันจะมีริ้ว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 ขนานนะคะ แล้วก็เนื้อละเอียด แต่ที่สำคัญเลยมันจะแซะออกมาเป็นแผ่นๆได้ ทีนี้เขาเอาไปทำอะไรได้นะคะ ทำแบบพวกมุงหลังคากระดานชนวน แผ่นปูทางเดินนะคะ หรือแม้กระทั่งฉนวนความร้อนนะคะ อันนี้ก็เจอนะคะที่โคราชปากช่องค่อนข้างที่จะมาก อืม หินนี้ หินเนี้ยใช้ทำครก มีความแข็งนะคะ หินไนท์ หินไนท์แปรสภาพมาจากหินแกรนิต รู้ยังว่าทำไมถึงทำครก เพราะว่าแกรนิตมันแข็งใช่ป่ะ มันเป็นหินอัคนีนะคะ หินไนท์ก็แปรสภาพเดิมนะคะ มาจากหินแกรนิต เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หินไนท์เนี่ยมันก็จะมีนะคะ ความแข็งอยู่ ก็เลยนิยมเอาไปทำพวกครก ทำที่โม่ โม่หิน โม่หินโบราณที่เวลาที่เขาโม่ข้าวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ เนื้อประกอบของหินไนท์เนี่ยมันจะมีสีขาว แล้วก็มีสีเข้มนะคะ เรียงกันอยู่นะคะ เป็นริ้ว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 ขนานเลยนะคะ แล้วก็มีความค่อนข้างจะแข็ง แล้วก็ทนทานอยู่มากเลยนะ สำหรับหินไนท์นะคะ จากคุณสมบัติที่มันทนทานอ่ะ เราก็แปรสภาพมาจากหินแกรนิตนะคะ เขาก็เลยนิยมเอาไปทำพวกครกทำโม่หินก็ได้ นอกจากนั้นยังเอาแบบไปแกะสลักก็ได้เหมือนกันนะ แต่ที่นิยมทำจริงๆเลยก็คือครกเนี่ยแหละนะคะ อ่างศิลาของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ เอาหินไนท์นะคะ มาทำครกก็ได้ แต่อ่างศิลาของเราเนี่ยมันจะเยอะเลยก็คือหินแกรนิตนะคะ ก็จะเอาหินแกรนิตเนี่ยมาทำ แอนดีไซต์ก็ทำครกได้นะคะ ตัวอย่างหินที่ทำครกได้ก็มีไนท์ แอนดีไซต์ แกรนิตนะคะ อันนี้สามตัวนิยมเอามาทำครกนั่นเอง เพราะว่ามีความแข็งค่ะ ต่อมาเราจะมาดูนะคะ ประเภทของหินแปรตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้ราคาแพงมากเลยเด็กๆนะคะ หินอ่อนนะคะ หินอ่อนไม่น่าเชื่อ แปรสภาพมาจากหินปูนนะคะ หินอ่อนเนี่ย ถ้ามันเป็นหินแปรนะคะ มันจะไม่มีริ้วขนานเนื้อละเอียดนะคะ มีความเป็นมันวาวนะคะ หินอ่อนที่มีบริสุทธิ์เนี่ย มันจะเป็นสีขาว แต่มันก็มีสีอื่นปนได้นะ สีเขียว สีออกชมพูอ่อนๆนะคะ เขาก็นิยมด้วยความที่มันสวยไง ก็เลยเอาแบบมานิยมทำประดับอาคารบ้านเรือนแกะสลักนะคะ ทำเป็นหินประดับฝาผนังที่ทำจากหินอ่อน เฮ้ย ราคาแพงมากนะคะ พบได้ที่สระบุรี นครนายก ระยะ เอ่อ ยะรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับประเภทของหินอ่อนนะ หินอ่อนมันมีราคาแพงนะลูก ยิ่งถ้าเป็นบ้านใครทำจากหินอ่อนที่เป็นสีขาวทั้งหมด โอ้ ราคาแพงมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นหินนะคะที่มันไม่มีมลพิษนะคะ หรือว่าเป็นแบบทำให้เกิดมลทินนะคะ ทำให้ลายของมันนะคะ เกิดมามีแต่แบบเป็นสีขาวๆอย่างเดียวเลย ไม่มีการปะปน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะราคาสูงนั่นเองนะ หินอ่อนจำไว้เลยแพงสุดละในกลุ่มของหินแปรนะคะ แล้วก็เอาไปทำแบบ ประดับอาคารบ้านเรือนนะคะ แกะสลักโหบ้านใครนี่ปูด้วยหินอ่อนทั้งหลังนี่รวยมากเลยนะ ทำเนียบรัฐบาลนี่ก็ทำจากหินอ่อนนะ แต่ว่าก็ยังไม่หินแบบอ่อนทั้งหมดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประเภทของหินอ่อนค่ะเด็กๆ ตัวต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยคืออะไร ค่ะหินตัวนี้นะคะ ฟอร์ไซต์นั่นเองนะคะ ฟอร์ไซต์เนี่ยด้วยความที่มันแปรสภาพมาจากหินทราย แล้วก็หินกรวดนะคะ หินทรายกับหินกรวดคือหินตะกอนใช่ไหมนะคะ มันก็เลยไม่มีรอยขนานเนื้อแน่น ทำไมถึงเนื้อแน่น ก็มันทำมาจากหินทรายนั่นเองนะคะ เมื่อแตกมันจะมี ความเว้าโค้งเหมือนกับก้นหอยเลย หินอันเนี้ยพอแตกแล้วมันจะ โค้งอะกลมๆเหมือนกับก้นหอยนะคะ ประโยชน์เลยคือทำพวกพื้นรองถนนนะคะ ทำหินอัดเม็ด ทำวัตถุทนไฟ อันนี้เจอที่จังหวัดชลบุรี ราชบุรีนะคะ ก็จะถูกนิยมเอามาใช้ บางคนบอกว่าหินทนไฟคืออะไรครู หินทนไฟก็คือเขาไปทำพวกวัสดุทนไฟนะคะ ที่ทำแบบพวกเตานะคะ ในเตา เตาที่ใช้แบบ โรงงานอุตสาหกรรมที่ให้ความร้อนสูงอะนะคะ ที่เหล็กอะมันไม่สามารถแบบว่าไปทำให้แบบว่ามันขึ้นโครงแล้วก็ทนความร้อนอยู่ได้ เขาก็จะใช้ส่วนประกอบนะคะ หินฟอร์ไซต์เนี่ยแหละนะคะ ทำผลิตออกมานะคะ โดยใส่หินฟอร์ไซต์ลงไปเพื่อทำวัสดุทนไฟนั่นเอง ให้ทนความร้อนได้ดีนะคะ เพราะตัวมันเนี่ยมีความแข็งมากไง แล้วมันก็ สามารถทนความร้อนได้ดี หรือทำหินอัดเม็ดนะคะ หินอัดเม็ดก็ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้นะคะ นอกจากนั้นยังเอาไปทำแบบพวกโต๊ะนะคะ โต๊ะหินอ่อนเนี่ยก็มีนะ หินอ่อนเนี่ยทำจากโต๊ะ แต่ว่าไอ้โต๊ะหินอ่อนที่หนูซื้อมาพันสองพันนั้นไม่ใช่หินอ่อนแท้ๆนะนะคะ มันก็ทำขึ้นมาให้เป็นหินอ่อนเฉยๆ หินอ่อนจริงๆราคาแพงมากเลยนะ เช่นเดียวกับฟอร์ไซต์เนี่ย โต๊ะฟอร์ไซต์เนี่ยทำออกมาก็จะราคาค่อนข้างที่จะสูงเช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็คือชนิดของหินแปรนะคะ ที่เรียกว่าหินฟอร์ไซต์นั่นเองนะคะลูก ต่อมานะ อันนี้นะคะ เทียบให้เห็นชัดเจนเลย ก็คือชนิดของหินนะคะ ครูก็จะมาพูดทีละตัวเนาะ สรุปอีกรอบหนึ่ง หินแปรนะคะ หินแปรที่มีโดดเด่นเลยก็หินไนท์เนี่ยแหละ หินไนท์นะคะ เนื้อมันจะหยาบ ถ้าดูจากรูปมันจะเป็นแบบสีเทา สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นอาจจะมีสีขาวสลับกันไป สีดำเข้มนะคะ หินไนท์ก็นิยมนะคะ เอามาทำพวกครก นะคะ หรือว่าทำวัสดุก่อสร้างพวกนี้นะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาฟอร์ไซต์ฟอร์ไซต์เนี่ยทำทางนะคะ ปูทางรถไฟหรืออะไรก็ได้ ด้วยความที่แบบมันแปรสภาพมาจากนะคะ หินทราย หิน หินฟอร์ไซต์เนี่ยแปรสภาพมาจากหินทรายนะ แต่หินไนท์เนี่ยแปรสภาพมาจากหินแกรนิตนะคะอ่ะทีนี้ด้วยความที่แบบว่ามันมีการปนของเม็ดทรายนะคะ เนื้อมันก็เลยแน่นละเอียด ถ้าดูเนี่ยเป็นเหมือนสีทรายเลยนะคะ ฟอร์ไซต์ก็ใช้ในพวกแบบ การปูทางนะคะ ใช้ในงานก่อสร้างได้ ต่อมาหินชนวน หินชนวนแปรสภาพมาจากหินดินดานนะคะ เนื้อมันก็จะละเอียดมากแน่นนะคะ แล้วก็เซาะออกมาเป็นแผ่นๆ เหมือนกับหินดินดานและหินดินดานก็เป็นแผ่นๆเหมือนกันนะคะ อันนี้สำหรับหินชนวน ส่วนหินอ่อนก็แปรสภาพมาจากหินปูนนะคะ เนื้อก็ค่อนข้างละเอียดหยาบแล้วก็มีหลายสีนั่นเองนะ อันนี้ก็คือนะคะ กลุ่มของหินแปรต่อมานะ อันนี้ไงที่ครูพูดให้ฟังนะ ว่าหินแกรนิต ก็มาเป็นหินไนท์นะคะ หินแกรนิตอะอยู่ในกลุ่มหินอัคนีใช่ป่ะ มีความแข็งใช้ทำแบบว่าพวกที่ปูพื้นก็ได้ ทำแบบว่าครกก็ได้ พอแปรสภาพมาเป็นหินไนท์ หินไนท์ก็รักษาคุณภาพความแข็งเอาไว้นะคะ เอามาทำเป็นแบบว่าไอ้นี่ได้ครกก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาหินทราย หินทรายคือหินตะกอน หินตะกอนนะคะ หรือว่ากลุ่มเป็นอยู่ในกลุ่มเนี้ยนะคะ เราบอกว่าหินทรายถูกนำมาใช้ประโยชน์เป็นทำที่ลับมีดจำได้ปะ พอมาเป็นแปรสภาพมาเป็นนะคะ ฟอร์ไซต์ ฟอร์ไซต์ก็ใช้ในพวกอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือปูพื้นปูถนนได้หมดเลยนะคะ ต่อมาหินดินดาน หินดินดานเนี่ยเกิดจากการทับถมของดินโคลนถูกไหมเสร็จแล้วแปรสภาพมาเป็นหินชนวน หินดินดานใช้แบบว่าตกแต่งแบบทางเดินอะไรได้นะคะ หินชนวนก็ทำเป็นที่มุงหลังคาหรืออะไรได้เหมือนกันป้องกันความร้อนนะคะ ต่อมาหินปูนก็แปรสภาพมาเป็นหินอ่อนนั่นเองนะคะ หินปูนก็ใช้เป็นส่วนประกอบของซีเมนต์พอแปรมาเป็นหินอ่อนก็ใช้ในการตกแต่งได้นะคะ ค่ะ ทีนี้นะคุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆทำอะไรนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ สรุปวัฏจักรของหินนะคะ วัฏจักรของหินโดยที่สรุปออกมานะคะ เช่นเริ่มต้นเลย อาจจะวาดเหมือนครูก็ได้นะคะ หินหนืดนะคะ เกิดการเย็นตัว พอเย็นตัวปุ๊บนะคะ เราก็ตกผลึกก็จะกลายมาเป็นหินอัคนีเสร็จแล้วหินอัคนีเกิดการผุพังพัดพาทับถมนะคะ ก็จะเป็นตะกอนเล็กๆพอเป็นตะกอนเล็กๆ ไอ้ตะกอนเล็กๆเนี่ยก็เกิดการสะสมทับถมกัน ก็จะกลายมาเป็นหินชั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาหินชั้นนะคะ หรือหินตะกอนได้รับความร้อนนะคะ แล้วก็ความกดดันนะคะ ก็จะกลายมาเป็นหินแปร เสร็จแล้วหินแปรเนี่ยนะคะก็เจออุณหภูมิที่อยู่ในชั้นใต้โลกของเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเกิดการหลอมเหลวกลายมาเป็นหินหนืดได้อีกนะคะหรือหินอัคนีก็จะเกิดการหลอมเหลวกลายเป็นหินหนืดได้เช่นเดียวกันนะคะหินชั้นก็เกิดการหลอมเหลวเป็นหินหนืดได้เช่นเดียวกันอันนี้เราจะเรียกว่าวัฏจักรของหินนั่นเองนะคะก็ให้เด็กๆนะคะทำใส่สมุดแล้วก็ส่งครูให้สิบคะแนนนะสามารถ inbox ส่วนตัวส่งครูได้เลยนะคะหรือถ้าใครไม่เข้าใจอะไรนะคะก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะลูกสรุปวัฏจักรนะคะของหินมานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์เนี่ยก็ได้เดินทางมาจนเสร็จสิ้นแล้วนะคะครูก็หวังว่าเด็กๆนะคะจะนำความรู้จากเรื่องที่เราใช้เนี่ยนะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วนอกจากนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะก็สามารถแยกประเภทของหินนะคะอัคนีหินตะกอนแล้วก็หินแปรได้อย่างถูกต้องนะ แต่ห้ามลืมนะคะบอกแล้วหลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะอย่าลืมส่งการบ้านครูนะคะ inbox ที่ส่วนตัวหาครูได้เลยหรืออาจจะส่งจากไลน์กลุ่มก็ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะการเรียนการสอนก็ได้เสร็จสิ้นแล้วไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ